คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจจะมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมอาจมีคำไม่สุภาพผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำสำหรับเด็กก่อนที่จะดูคลิปนะครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับอิตาตายาสปามข้างนะครับวันนี้เรามาแอลที่บ้าน มาแอลเนาะมาเที่ยวที่บ้านคุณแม่ที่บ้านร่องขุ่นจังหวัดเชียงราย วันนี้ก็เลยติดไม้ติดมือนะครับจากเสี่ยแม็กมานะครับ เป็นปลาครับปลาปีกปลาสร้อยหลายๆปลาครับจะวันนี้ก็เลยเป็นเมนูลาบของเมืองเหนือนะฮะ ของจังหวัดเชียงรายของบ้านเราเป็นสูตรพิเศษจากเฮียอู๊ดครับเฮียอู๊ดกับเฮียแม็กนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเสียงข้างๆนั่นคือเสียงเฮียแม็กครับกำลังลั่นมือฮะ สวัสดีครับเฮียแม็กครับนี่คือมือลาบครับตัวโปรฮะ จากอะไรเด็กวังช้างจังหวัดเชียงรายฮะเนี่ยดูครับเมนูเย็นนี้โอ้โหนี่ก็คือ วิธีการลาบปลาของคนล้านนาครับคนเหนือฮะอันนี้ก็ลิ้นฟ้าภาษาเมืองบ้านเฮาห้องว่าอย่างก็ บลิดไหมขมลิ้ว นี่ อันนี้คุณนายเกตครับแนะนำตัวหน่อยครับภรรยาสุดสวยของผมนี่ไง ลองลิ้นหน่อยลองลิ้นหน่อยนี่ อ่ะครับ ผมจะพาไปดู เมนูนี่ฮะอันนี้ก็เป็นสวน ในนี้มันก็จะมีปลาสร้อยปลาสะเด็ดปลาอะไรเยอะแยะครับรวมครับเราจะเอามาต้มเมนูนี้นี่ กำลังต้มไฟอยู่ครับเมนูบ้านๆอร่อยๆฮะ ทางที่ดี แนะนำให้กิน อันนี้คุณแม่ นี่คุณแม่ผมนี่ ฮะ สวยไหมคุณแม่เนี่ย <laughs> นี่คุณแม่นะฮะ มาเที่ยวแม่ฮะมาหาแม่คิดถึงแม่ไม่ได้เจอแม่นานละ ก็แนะนำนะครับการกินปลาดิบนะครับมันไม่ดีต่อสุขภาพนะครับให้ ทำการอย่าไปคั่วเอ้าไม่ใช่พี่ <laughs> เอาไปคั่วก่อนนะ ไปทำให้สุกก่อนนะ เดี๋ยวเราก็มาคอยดูเฮียแม็กจะลาบได้เนียนขนาดไหนนะครับติดตามตอนต่อไปผู้ที่ร่วมรายการวันนี้เมนูวันนี้คือเฮียแม็กครับ อิตาต้าครับ แล้วก็ เฮียอู๊ดไปไหนไม่รู้เข้าห้องน้ำแล้ว นะฮะ เรามาดูกัน อันนี้ก็คุณนายฮะมีอะไรทำครับ เดินวนไปวนมาครับเป็นเจ้านายใหญ่ครับสั่งอย่างเดียวครับผม นี่ครับโอ้โห คุณลองคิดดูดิขนาดการลาบยังโหลั่นขนาดเนี้ย ลองคิดดูดิคิดเอาเองเหอะ ซ้ำเลยซ้ำเลยเฮียแม็กซ้ำเลย เนี่ย ยังไม่มีเนี่ยนะโสดนะครับโสด แต่ลูกมี5 คน 6 คน <laughs> ลูกเยอะครับเมียไม่มีแต่ลูกเยอะ ไปที่ไหนก็มีหนึ่งคนครับหนึ่งโครงการรัฐบาลยังสู้ไม่ได้แล้วครับหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลนะนี่หนึ่งหมู่บ้านหนึ่งคนครับผมเมียแม่คำโอ้โหยังดังง่ายอย่างลั่นนะ เอาครับ ตอนนี้ก็ ท่านเสีย อุ๊ดมันจะทำการย้ำลาบปลาแล้ว ท่านสทอุ๊ด
ครับ
นี่ครับ ขั้นตอน อันนี้ใส่อย่างไรครับ เครื่อง
ก็มีไอ้น้ำพริกตำกับมะแขวนนะครับเนาะ
บ้านผมมีกินกันไก่นี่นะ
ครับ
ก็มีผงชูรส กับเกลือ เอาแบบง่ายๆครับ
เอาวันนี้
เน้นแบบง่ายๆ
อันนี้ที่เอาเดี๋ยวผมจะไปส่งทางภัตตาคารโรงแรมได้ก่อนครับ ท่าน
ได้ครับสบายมาก รับรองกินแบบบ้านๆ ถึงกับข้าวแบบบ้านๆครับ
อันนี้ครับ อันนี้ส่งมาฝีมือเลยเนาะ
เหนียวเหนียว
เอามาดู
ลาบ ลาบเหนียวครับลาบปลาเพี้ย
สุดยอดครับ สุดยอดครับ
ลาบปลาบอกปลาช่อย รวมกันได้หมดครับ
ครับ อันนี้เป็นน้ำ
หลายอย่างรวมกัน
อันนี้ผมไม่ได้สปอนเซอร์ด้วยเด้อเป็นน้ำดื่มกาสิงครับ
ครับ
ถ้าสปอนเซอร์เข้าก็ดีครับ
เนี่ยเดี๋ยวครับเหนียวเหนียวปุ๊บนี่เหมาะขนาดนี้นะ ใส่ข้าวคั่วไปให้มันกำนี่ป้าสุดยอดนี่ข้าวคั่วครับได้
อันนี้ครับอันนี้ โอ้
สูตรนี้ต้องใส่ข้าวคั่วด้วย
ครับ
ยิงนักยิงล้ำเลย
นี่น่ากินล้ำยิ่งหอม บางตีมันจะมาใส่ข้าวคั่วนะครับน้อง แต่สูตรนี้จะใส่ข้าวคั่วด้วยให้มันเหนียว
ครับ อันนี้แต่ก่อนเปิ้นท่านเป็นอดีตท่านสทครับ ได้ท่านหนึ่งท่านนายกครับ นายกสมาคมคนดื่มดีฮะดีคี
เหนียวตุ้ยเลยเนี่ย ดู
เอ
พอบัดโต๊ะกันเหนียวขนาดอ่ะเนี่ยมันเป็นห้องลาบเหนียวของแต้
อเหมาะ เด้อ ครับ มาดูครับลาบคนเหนือคนล้านนาบ้านเฮาเนาะเดี๋ยวช่องอิตาตายาสปานะครับ ฝากด้วย FC ทุกท่านนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ไอ้นี่ยังหมดปอนะครับ มันต้องมีเห็นยางหรืออุปกรณ์เสริม
ไปแล้วครับท่านสทไปแล้วครับ อันนี้ลูกสาวครับ อู้ตายละไฟ คุณนายครับเด้อน้องขาวจะโลเด้อ อันนี้ไอ้แม่เป็นแม่แอลหาเด้อแม่ยาคนงาม วันนี้แต่ก่อนเป็นสาวได้บ่าวลูกวันเป็น10 คน20 คนพุ่นเดี๋ยวนี้ก็ยังงามอยู่
อันนี้ก็บริษไม้นะครับ
อันนี้ท่านนายก
บริษไม้ดองน้ำปลานะครับเนาะ
ครับเชิญครับ
อันนี้สุดยอดเลยของเด็ด ไข่มักขมมักหวาน อันนี้ก็มันก็เป็นยานะครับเนาะ
ครับ
ของพื้นเมืองเขานะครับ
ตัวช่วยความเหนียวมาแล้วคร
แต่ทุกคนเขาจะหูนะครับ
มาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้ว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 
ับตัวช่วยความเหนียว นี่คือตัวช่วยความเหนียว
แล้วอันนั้นตีในแก้วนี่คืออย่างครับ
ความเข้มข้น
อันนี้เป็นหัวน้ำปลาไหมวะ
แค่น้อยๆอย่าง
อ๋อหัวน้ำปลาครับ
เอาแล้วครับ
ครับ
ดูครับ
มันต้องเพิ่มความเหนียว
อันนี้ก็คือเหนียว
เพิ่มความเข้มข้น
นี่ครับสูตร เขาห้องว่าสูตรของไข่นี่ขอเรียนน้ำนะมั้ง
เมืองเทิงครับสูเมืองเทิง
ท่านสทมั้งเถอะ
ลาบเมืองเทิง
อันแบบเข้มข้นครับเนาะมาถึงรส
อันนั้นบ่เข้มข้น
อันนี้คือนี่ถึงเนื้อถึงรสเลยเนาะ
เอาแล้วครับ
เข้มข้นมาก
อันนี้ตั้งแต่ผมเกิดมาอิตาตายาสปาเกิดมายังมาหันสูตรนี้เด้อ
หมูแต่เจ้าบ้านผมเนี่ยเขาโลกแต่เจ้าผมก่อนนี่ตำน้ำพริกกันได้
เปิ้นฮะอันนี้สูตรคน
ตำลาบ
สูตรของจังหวัดเชียงรายเด้อคนเทิงเด้อ
ตามลาบ ตามให้มันเข้ากันครับ มันจะเหนียวเหนียวขนาดนั้น
ถึงพริกถึงคนมา
เหนียว ตุ้ยๆได้เลยนะ
น้ำลายพูดแล้ว
เอา
เอาครับ
จิ้ม
จิ้มได้เลยครับ
จิ้มเลยจิ้ม
เอา
ตำ
เลย
ตามเรียบร้อยนะครับ
เสร็จแล้วจิ้มได้มันครับ
จิ้มเลยรสชาติได้บ้าง
จะได้หุยหน่อยถึงรสถึงคนหน่อย
ขาดเหลือยังจิ้ม ได้ห้อง
เป็นไงครับ
ขาดยัง จับออก
จับแล้วครับได้แล้วครับสุดยอดครับนี่นะ
บ่ต้องปรุงสักอย่างอ๋อแค่ใส่ข้างเดียวจับเปะ
ครับมันต้องปรุงสักอย่างครับสุดยอดครับ ครับ แต่ถ้าไข่มักเผ็ดนะครับก็จะใส่เพิ่มลงไปก็แล้วแต่นะครับ
เติม มีพริกก่อน
แล้วใครอยากใส่อย่างนั้นแต่เขานี่คือว่าจับแล้วครับเดี๋ยว
ครับ
จับแล้ว
ถ้าใครชอบอย่างชอบอย่างเขาก็ใส่กับที่หลังครับเรื่องของรสชาติ
เอ๊ะสามาร
รสกลาง
ถถ้าอยากได้สูตรนี่ต้องติดต่อทางใดได้ครับช่องทางไหนนี่
ติดต่อไอ้อิดเลยครับ
อิตาตายาสปะนะช่องทางยูทูบนี่เลยนะครับเนาะ
ติดตาตา เลยครับติดต่อเลยครับเนอะ
นี่ครับของหม้อของโปรดก็คือใบบะหนุนทอดนะครับเนาะ
เอาครับ ใบบะหนุนทอดครับจากการท่านนายกแม็กนะ
สุดยอดเลยสาลายคน เหนือครับ นี่นะครับจิ้มเหมาะนะครับ
โอ้โหขอพักกับดูพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ผักกับเพียบ
เอาแบบเพียบ
ต้ม
ต้มครับอันนี้ก็ท่านสุนหัวปลาอันนี้มันปรุงไปแล้วเนาะขั้นตอนก็บ่คงบ่ยากคงพริกเกลือน้ำชูรสถ้าอยากมักส้มมักจางมักเค็ม
หัวปลา เดี๋ยวก็เติมกำ
มักหวานนี่อย่างก็เติมได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
ใครได้ของผมก็ใส่ขี้เข้าไป
ขี้อย่างครับ <laughs> ครับผมครับนี่เนาะเดี๋ยวเราจะไปพอตั้งเมนูเสริมเด้ออันนี้แม่ยาเพิ่นแนะนำมามันของล้ำก็ต้องมีเนาะปลาพื้นเมืองบ้านเฮา นี่ครับอันนี้เป็นเมนูเสริม นี่ฮะเป็นปลาปิ้งเป็นปลาสดๆที่ได้จากหลังเขื่อนบ้านเมืองวังจ้างของท่านนายกแม็กมาเด้อนี่นะครับ นี่ฮะหอมๆเนาะ
เนื้อวัวเป็นเนื้อกินดิบนะ
จิ้มลง จับก่อน
สูตรเถิงครับ เป็นที่เรียบร้อยละมีตึงลาบแบบสูตรตำครกจากอำเภอเทิงเด้อผักกับละหม้อใบมะนุนทอดเขาดู
แม่จิ้ม เหนียวตุ้ยเลยนะ
โอ้
นี่มะลิ
เป็นไงครับไอ้แม่เป็นไงแซ่บบ่
จับมันก็
ล้ำบ่ คนเหนือเป็นห้องกันล้ำก็เหมาะขนาดอีเป็นว่าอีล่ะคนเหนือนะ
นี่ก็ยังไม่ได้ใส่ผักเลยนะ
ยังไม่ได้ใส่นี่เด้อ
ใส่ผักไปหน่อย
ขนาดยังไม่ใช้สักชีนะครับ
ผักชีใส่บ่ได้แก่ทุกเจ้าเดือดร้อนไง
ลองกัน
ได้
อ๋อคนละเรื่อง
เผ็ดอะไร
<laughs>
ลาบปลามันต้องเผ็ด เผ็ด
อ่ะแม่
ผม
เลย
เผ็ด
ยาเพิ่นว่าลาบปลามันต้องเผ็ดว่ะ
อันนี้เติมพริกนะครับสำหรับคนมักพริกเผ็ดนะครับ
ใครมักพริกแม่ก็เติมไปเด้อ
แต่ถ้าขี้ป่าหมดไปแล้วก็ยังว่ายังมีอยู่ครับผมซุดหนึ่ง อันนี้เนาะน้ำจิ้มงัว <laughs> อันนี้อู้เล่นกันนะครับ มันมีไข่เล่นไหนใส่ลำปลามา
เอาละครับเอาไปที่เรียบร้อยแล้วเขาก็เดี๋ยวต่อไปเขาก็ใส่ถ้วยใส่จานแล้วกินกันเนาะ
เสิร์ฟเมนู
เสิร์ฟเมนูเป็นที่เรียบร้อยอันนี้ก็ต้มครับ
ได้เมนูเสิร์ฟ ใส่หม้อถ้วยนี้เลยเนาะพริกนี้เลยเนาะ
เจ้าลาบปลาเพี้ย ไข่ปลาเพี้ยเป็นก้อน
เอ้ย มันจะเหมาะขนาดเด้อ ลำแต๊ๆ เราคนเหนือเนอะ
ขาดหมี่เนี่ย วันนี้บ่ได้หมี่เนอะ
บ่ได้หมี่เก็ดนะครับเนาะ เป็นปลาตัวน้อย
ปลาน้อย
บ่เป็นหยังครับ อ่ะ
ผมขอคั่วกำเด้อ
ตะกี้อะครับ ท่านเสี่ยเปิ้นยำเรียบร้อยละ บ่น้อยแม่มันจิ้มมาแล้ว เหมาะขนาด ยกนิ้วให้กำไอ้แม่ เหมาะขนาดเนาะ
สุดยอดเลยครับ
เนาะ เดี๋ยวไปผ่อท่าน ผมจะหื้อเป็นกุ๊กนะ ต่อไปนี่นะ คนนี้นะ แล้วหลังๆ มาฝีมือบ่ดี ผมจะไปหื้อล้างจานเด้อ เป็นเด็กเสิร์ฟล้างจานไปเหีย อันนี้ตี้เหลือ เหลือจากตี้ บ่ใจ้เหลือครับ มันจะต้องมี
มีสุกกับดิบ
มีสุกกับดิบเนาะ แต่ผม
ต้องสุกพ่องดิบพ่อง
ผมพยายามตี้แนะนำหื้อหมู่เฮา หรือว่าประชาชนคนไทยนะครับ พยายามจะบริโภคของสุกนะครับเนาะ
ละอ่อนเขากินสุกเนาะ
ครับ หื้อเด็กไปครับ อันนี้ก็คั่วใส่น้ำมันเหียน้อยเนาะ คั่วลงไปนี่ครับ ขั้นตอนต่อไป ใส่น้ำก่อนครับ เติมน้ำก่อน หรือว่าจะคั่วแห้ง คั่วแห้งครับ สูตรคั่วแห้งว่าลำหอม
ถ้าเติมน้ำมันจะขาดรสชาติ
ครับผม เนาะ อันนี้ท่าน
เสริมด้วยอันนี้หน้อยหนึ่ง
ครับผม โอเค
เสริมด้วยซีอิ๊วขาวหน้อยหนึ่ง
ครับผม
เพิ่มความกลมกล่อม
โอเคครับ ผมขออนุญาตไปตังเพจเด้อ นี่ตัวเนี้ย เออ มาผ่อลิ้นฟ้ากันมั้ง ผ่อนี่เหรอ นี่คือลิ้นฟ้า ตี้หันหน้าท่านนายกแม็กนี่ อันบ่เล็กบ่เล่นเนาะ นี่ก็ผักกับเด้อ
ถ้าใครจะมักลาบหลนนะครับ จะเอาลาบดิบสูนกับลาบสุกนะครับ ก๊นใส่กันมาห่อลาบหลนนะครับ ต้องคลุกกัน ทั้งดิบทั้งสดครับ ภาษาเมืองก็คือว่าลาบหลนนะครับ เนาะ มักกึ่งดิบกึ่งสุกนะครับ
อันท่านนายกครับ ขอตักอันนั้นสักถ้วยเหรอ หื้ออัน FC
อ๋อ นี่นะครับ
FC เปิ้นได้ผ่อได้หันว่าเมนูต้มหัวป๋านี่มันเป็นสูตรขมว่าสูตรเปรี้ยวครับ สูตรธรรมดาเนาะ ยังบ่ได้ อันนี้คือสูตรธรรมดาอยู่ครับ ยังบ่ได้เติมเปรี้ยวหรือเติมขมเด้อ มันแล้วแต่คนชอบนะครับ รสชาติแบบเปรี้ยวหรือว่าขม ส่วนมากก็นิยมตังขมก็ได้ หรือว่าตังเปรี้ยวแล้วแต่นะครับ ความชอบเนาะ ส่วนคน แล้วหื้อท่านแม็กฮะ ได้ตักหื้อผ่ออะ เป็นในถ้วยสักหน่อย มันบ่ค่อยหันเนาะ ไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยเห็น
นะครับเนาะ มีทั้งปลากดนะครับ ปลาขาวสร้อยนะครับ ปลาปีกนะครับเนาะ เนี่ยครับ ปลากดนี่จะเป็นหนังจะอี้นะครับ มันนี่เป็นปลาแหมปลาหนึ่งคือปลาไอ้หยังก็เงาๆ น่ะ ปลาหลาด
ปลาหลาด นี่หลายปลาเนาะ
ครับ นี่หัวปลากดนะครับ นี่เป็นหัวปลากดนะครับ
สุดยอด แต่นี่เหมาะขนาดนี้
ครับ อันนี้เป็นตัวปลาหลาด ปลายาวๆ นะครับเนาะ ภาษา มันจะมีหลายปลานะ ปลาหลาด ปลาขี้เลื่อยนะครับ
ปลากระทิงเนาะ
ปลากระทิงครับ
ปลากระทิง
นี่นะครับ ปลาหางแดงครับ
เดี๋ยวผมน้อยไปไทยที่ฝายครับ ที่เอาปลามานะ
เดี๋ยวจะปาไปผ่อแหมสูตรหนึ่งนะครับเนาะ วิธีการจับปลานะครับ เดี๋ยวจะมีครับ แหม EP ต่อไปนะครับ
ได้ครับ
วิธีการจับปลานะครับเนาะ เสือนอนกินนะครับ เสือนอนกินนี่ส่วนมากจะจาวเหนือเปิ้นฮู้จักกันครับ เสือนอนกินคือว่า
เอาไหม ไปต่อ
เออ แต่ว่าเดี๋ยวยก นะครับ ตอนนี้ก็คือพร้อมที่จะรับประทานนะครับ พร้อมที่จะเสิร์ฟนะครับ
เอา ขอหื้อนั้น
สิ่งเล็กน้อย
ท่านแม็กลองหีบดังๆ หื้อ FC เปิ้นหันกำเมาะ กุ้ยมาเมาะกำเด้อ เมนูวันนี้
แต่ใครหีบ
ขอให้กำเนาะ
น้ำมันฮ้อนขนาด
บ่ฮ้อน <laughs> บ่ฮ้อน บ่ฮ้อน บ่ฮ้อน
กำลังออกหม้อใหม่ คนยังจุกนะ
เอาล่ะ
นี่นะ
อ่ะ ขอยื่นมาหื้อใกล้ๆ กล้องกำเมาะ
นี่นะ
อ้าว ครับ ให้แม่ลองหีบดังเด้อ <laughs> เป็นไงครับ
สุดยอดครับ
เหมาะขนาดได้บ่ หรือว่าแซ่บอีหลี
เหมาะขนาดแต๊
ลำแต๊ๆ บ่นี่
ครับผม รสชาติจะมีทั้งขมนะครับ ทั้งหวานนะครับ มีออกความเปรี้ยวนิดหน่อย สับเป็นบักกูด สับพริก สับเครื่องนะครับเนาะ เครื่องเคียงนะครับ สุดยอดครับ อันนี้ลาบนะครับเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาต
เอาลาบ โชว์ลาบกำเนาะ เดี๋ยวขอปิด EP แล้วเด้อ
ครับ อันนี้เป็น
อันนี้ขอโชว์กินลาบหน่อย
ใบขนุนนะครับเนาะ
ครับ โอ้ ผักกับดู เยอะแยะครับ
ผักกับไปเลยครับ แช่น้ำปลานะครับ
ถ้าจะแซ่บเนาะ ถ้าจะลำขนาดเนาะ ลำแต๊ๆ มานี่เนาะ คนเหนือบ้านเฮาฮ้องว่าลำแต๊ๆ ครับ
โอ้ย มาซดได้กันน่ะ
อันนี้นะครับ สุดยอดเลยครับนี่นะ พ่อแม่พี่น้องครับ
โห ดารามาแล้ว พอดีดู ตายห่านะ ดารามาแล้ว แม่ผม อ่ะ
สุดยอดครับ
แซ่บเนาะ นี่แม่เด้อ มาแอ่วหาแม่ผมนี่ นี่ นะครับ ผมก็ขออนุญาตส่งท้ายด้วยหน้าตาหล่อๆ ของท่านแม็กเนาะ EP นี้นะครับ ถ้าก็ยังไงก็ฝากกดไลก์ กดติดตาม กดซับสไครบ์หื้อจ้องอิ๊ดตาต้า ยะซะป๊ะด้วยนะครับ บ่ว่าจะเป็นจ้องยูทูบ อินสตาแกรม ทวิตเตอร์ ติ๊กต็อก เพจนะครับ อิ๊ดตาต้า ยะซะป๊ะ พิมพ์คำว่า ออ่าง สระอิ ดอเด็ก ไม้ตรี ตอ อา ตา ตอ อา ตา ไม้โท อิ๊ดตาต้า ยะซะป๊ะ ยอ ยะซะป๊ะนะครับ ฝากด้วยนะครับเด้อ พบกันใหม่ EP หน้าครับ ฝากกดด้วยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเด้อ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับแม็ก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ